สวัสดียามเช้าครับ รุ่งอรุณของวัน ใหม่ วันนี้ตัวเลขอาจจะ ไม่สวยนะฮะ สำหรับฝรั่ง สำหรับคนไทยแล้ว ตัวเลขนี้ถือเป็นวันปีใหม่ ตัวเลขนี้คือเลขสิบสาม วันนี้วันที่สิบสามธันวา นะครับ เช้านี้ผมจะ อารัมภบทให้เห็น วิวัฒนาการ และผมก็จะสถาปนา ยุคสมัยหนึ่งที่มันควรจะอยู่ไปยาวนานนะครับ ในยุคอดีตนั้นมนุษย์ ก็เป็นชนเผ่ากันทั้งนั้นแหละทั้งโลกนะฮะ ก็ พอแข็งแกร่งขึ้นรวมเป็นมีหัวหน้าก็ไป ไปตีแย่งชิงอีกกลุ่มหนึ่ง ด้วยเหตุผลอะไรอันใดก็แล้วแต่ จะเหม็นขี้หน้ากันหรือ <laughs> อะไรแล้วแต่เป็นเรื่องของมนุษย์นะ อ่า ต่อมาก็ใหญ่ขึ้น เผ่าก็ใหญ่ขึ้น แล้วถ้าเป็นเผ่าที่มีทุ่งราบก็ต้อง ใช้ม้าควบขี่วิ่งเร็ว ซึ่งชาวมองโก อ่ามีศักยภาพตรงนั้นก็เลยบุกตะลุยไป อ่าไปยึดเมืองไกลๆอย่างเงี้ย พอไปก็ไปเตลิดเปิดเปิงไปใหญ่ เพราะ เชี่ยวชาญชำนาญการรบ ดังนั้น จึงบุกไปถึงยุโรปนะ บุกไปถึงยุโรปนั่นคือ อาณาจักรยิ่งใหญ่นะครับ ทางยุโรปก็ยังเป็นก๊ก เล็กๆกันอยู่นะครับ ต่อมาก็พัฒนาวิวัฒนาการขึ้นมา เมื่อวิวัฒนาการขึ้นมาปกครองในสังคมตัวเองแล้ว อันนั้นคือการต่อสู้แต่ว่าทางด้านจิตวิญญาณนี่ ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ก็จะต้อง มีการ อ้าง อ้างพระเจ้าอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะเป็นอำนาจของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะ มอบหมายให้คนนี้เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยก็ทำการปกครองในสุดก็วิวัฒนาการเป็นศาสนา แล้วศาสนาก็เลยมีกองทัพ เวลาใครคิดไม่ตรงก็ นะฮะจับมา หินทุบเสีย ขว้างปาลงโทษ นะฮะ ไอ้ที่เรา เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือกาลิเลโอ <laughs> กาลิเลโอสงสัย อ่า ใช้ กล้องส่องไป นะก็จนพบว่าเออ เราที่แท้เราหมุนรอบตัวเอง มันมีดวงดาวนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ซึ่งถ้า ถ้าคนใฝ่รู้ อย่างผมเนี่ย มันสังเกตตั้งแต่ เกิดมาก็เราก็เห็นดวงจงดวงจันทร์เห็นดวงดาว วันหนึ่งมันก็ต้องจับ จับมันดูซิมันคืออะไรกันแน่ก็ต้องสังเกตไปสังเกตมามันก็ต้องจับมันจนได้แล้วมันอ๋อมันหมุน เป็นอย่างนี้เป็นรอบปีพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ สวิงไปทางซ้ายทีสวิงขวาที สามเดือนซ้ายทีสามเดือนกลับมา ขวา สวิงไปทางขวาอีกสามเดือน แล้วกลับมาอีกสามเดือนก็เป็นหกเดือน เออแล้วก็จำได้แล้วมันเป็นอย่างนี้นะทุกปี ก็เริ่มมีสันนิษฐานได้ เอาพูดง่ายๆคือในสุดก็จับไตได้ว่าอ๋อโลกมันกลมนี่เอง แต่พอเปิดเผยไปก็ถูก ศาสนจักรจัดการนะ อันนั้นก็เรียกว่า เขาก็ยังไม่มีความรู้นะ ต่อมา ก็มีการทำลายศาสนจักรลงเพราะมันเป็นยุคมืดมืดบอดทางปัญญา คำว่ามืดบอดทางปัญญาคือใครคิดต่าง เป็นศัตรูหมดเข้าไปจัดการหมด อันเนี้ยนะฮะ ในสุดก็ ล้ม ศาสนจักรลง ก็มีคนสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ ไม่ต้องมาจากศาสนาจักรไม่ต้องมาจากพระเจ้าบรรดลบันดาล ฉันเป็นกษัตริย์เลย นะ ก็เป็นกษัตริย์ปกครองมานะ กษัตริย์ก็แบ่งกันเป็นหลายรุ่นปกครองกันมายาวนานนะครับ แล้วจากรุ่นกษัตริย์พอเทคโนโลยี มันเจริญนะฮะอันเนื่องมาจากว่า อยู่ในยุคมืดกันมายาวนานแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนในสุดก็ มาถึงยุคไอ้น้ำแล้วกันนะมาเร็วๆให้ถึงยุคไอ้น้ำ <laughs> พอถึงยุคไอ้น้ำเนี่ยโอ้โหมันปฏิวัติโลกเลย เพราะไอ้น้ำเป็นพลังงาน หมุน แทนรถม้าแทนม้าเท่านั้นแหละครับโลกปฏิวัติกันใหม่หมด แนวความคิดทางเทคโนโลยีอะไรก็เกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเปลี่ยนแปลงกันอย่างรวดเร็วเป็นยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองนะฮะ เราจะมีรถยนต์ขึ้นมานะ รถยนต์ทำความเร็วได้ขนาดนี้ ส่งของไปขนาดนี้ ใช้เวลา ต่อมามีการส่งของแบบใหม่ส่งเป็นข้อมูลเลย ก็ส่งเป็น เนี่ยนะอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยนะ ส่งดาวตรงดาวเทียมขึ้นไปแล้วก็ส่งทางอินเทอร์เน็ตสร้างอินเทอร์เน็ตเครือข่ายขึ้นมา ตอนนี้เราอยู่ในยุคอินเทอร์เน็ตกันอยู่เป็นเครือข่าย และอินเทอร์เน็ตจะยังอยู่ยาวนาน นะถือว่าเราอยู่ในยุคเริ่มต้นนั่นเอง มันยังจะต้องใช้ สัญญาณ อินเทอร์เน็ตไปอีกยาวนาน นะฮะ เป็นแบบ จากยุคอินเทอร์เน็ตก็ไปสู่ยุคดวงดาวแล้วล่ะนะ แต่ยังค้นไม่พบว่าวิธีจะ warp warp หรือ warp ก็ไม่รู้นะฮะ หรือจะเป็นรูหนอน ก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อเข้าไปถึงยุคนั้นก็คงจะเป็นยุคที่ผมใส่อยู่ที่หน้ากากนี่แหละครับ สงครามระหว่างดวงดาว นะฮะ เอาละผม อารัมภบทวิวัฒนาการเหล่านั้นมาก็เพื่อจะให้เห็นว่า มันมีวิวัฒนาการทางการ ปกครองแต่ละยุคตั้งแต่ยุคเอายุคมืดแล้วกันเพราะประเทศไทยอยู่ในยุคมืดมาเก้าสิบปีแล้ว นะส่วนยุคมืดของโลกนั้นก็ในยุคศาสนจักรเป็นใหญ่ ในสุดก็ล้มลงแล้วก็กษัตริย์ขึ้นใหญ่แทน นะศาสนาก็เป็นรองลงมาอย่างที่เราเห็น ในยุค เจ้าอันนั้นไอเจ้าของนครนะฮะ หมดเจ้าของนครเข้าสู่ยุคไอ้น้ำแล้วนะ ยุคไอ้น้ำก็ เป็นยุคที่จะมีเลือกตั้งมีตัวแทนแล้วนะฮะเพราะไอ้น้ำมันทำให้พ่อค้าขายของได้เยอะ เมื่อพ่อค้าได้ของได้เยอะก็โอ้มั่งคั่งเทียบขุนนงขุนนางเทียบรัฐบาลรัฐบาล การต่อรองเกิดขึ้นก็กลายเป็นยุคทุน นายทุนตอนนี้เราอยู่ในยุคในทุนอยู่ในยุคทุนนิยมก็ส่งผลมาจนทั้งถึงทุกวันนี้ ทุนนิยมก็วางหลัก ครอบโลกไว้ อ่า โดยตระกูลต่างๆมารวมกลุ่มกันที่เราเรียกว่าอิลูมิเนตินั่นแหละครับ อ่ากลุ่ม ตระกูลหลายๆตระกูลมารวมกันก็ทำภารกิจกันนะเป็นแบบนี้ครอบโลกอยู่ขณะนี้เขาครอบ ทั้ง การเงินครอบทั้งเทคโนโลยีนะ ทีนี้โลกมันมาถึงยุค เอ ไอ แล้ว ปัญญาประดิษฐ์ที่มันเกินล้ำมนุษย์แล้ว ไอ้ตรงนี้แหละเป็นจุดที่เรากำลังอยู่ตรงเป็นรอยต่อเนี่ย ตรงนี้แหละครับผมก็จะมาสถาปนา อีกยุคหนึ่งขึ้นมาขึ้นนะครับ สักครู่นะครับ